สวัสดีครับ ผม เอ็ม เอ็ม Gamer นะครับ ก็วันนี้เราก็อยู่กันในเกม CABAL Mobile นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง patch อัปเดตของวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกิจกรรมแรกก่อนนะครับ ก็คือกิจกรรมลูกอมนะครับ หรือกิจกรรม candy ของเรานั่นเอง ก็คือกิจกรรมนี้ ก็เหมือนกับครั้งที่แล้วเลยนะครับ ก็จะให้ของซิกครับ ระดับซิกนะครับ บวก สิบห้า นะครับ ก็ให้เรามาเลือกเอาเลยก็ได้นะครับ ว่าเราจะเอาชิ้นไหนนะครับ ก็ส่วนมากก็จะมีแค่สองอย่างนะครับ ก็จะเป็นรองเท้านะครับ รองเท้านะครับ ก็ option ก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็อาวุธนะครับ ก็สำหรับลูกอมนะครับ หรือลูกกวาดเขาก็จะให้เรา ผมไม่แน่ใจว่า วันไหนบ้างนะครับ ที่เขาให้สอง สองเม็ดนะครับ ก็ บางมันจะมีบางวันที่ให้หนึ่งเม็ดแล้วก็บางวันให้สองเม็ดนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ให้แล้วกันว่า มันมีวันไหนบ้างนะครับ ที่ให้สองเม็ดนะครับสำหรับคนที่เป็นสายโซโล่ดันนะครับ ก็ อาจจะเก็บสะสมไว้ก็ได้นะครับ ให้ครบสามเม็ดนะครับ แล้วค่อย มาแลก ทั้งหมดทีเดียวก็คือ แลกทั้งหมดสามเม็ดนะครับ ก็เป็น ดาบสองนะครับ แล้วก็รองเท้าหนึ่งนะครับ ส่วน ระยะเวลานะครับ ก็นี่เลยครับห้าชั่วโมงนะครับ ต่อการแลกหนึ่งครั้งนะครับ โอเคก็จบไปแล้วสำหรับกิจกรรมแรกนะครับ ส่วนกิจกรรมที่สองก็คือกิจกรรมซัมเมอร์นะครับ ก็ เป็นกิจกรรมที่ให้เราสะสมตัวอักษรนะครับ เพื่อที่จะเอามาแลกกับ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับ เฮ้ย ใช่เปล่าวะ ไม่ใช่สิ ผิดผิด น่าจะเป็นนี่ ก็คนนี้นะครับ เจ้า เอ็น พี ซี ยุยคนเดิมนะครับ ก็ เข้ามาตรงนี้นะครับ กิจกรรมซัมเมอร์แล้วก็ Open the Store นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นเจ้ากล่องนี้นะครับ ก็คือ ใช้ตัวอักษรนะครับ ตามข้างล่างเลยนะครับ ก็ จะมีใช้ตัว S สอง อัน ตัว U สอง อันนะครับ แล้วก็ ตัว M สี่ อัน ตัว E สอง อันนะครับ ตัว R สอง อัน แล้วก็เลขสอง สี่ อัน เลขศูนย์ สอง อัน เลขหนึ่ง สอง อันนะครับ จำนวนนะครับ สองชุดนะครับ แล้วก็ เงินอีก ห้าแสนนะครับ ก็ สามารถเอามาแลกกันได้นะครับ ก็สำหรับจุดที่มันจะ drop ตัวอักษรนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรูปไว้ให้นะครับ ตามหน้าเว็บเลยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของที่มันจะได้นะครับ ผมบอกเลยว่าของค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับ ก็เป็นกิจกรรมสำหรับสายฟรีนะครับ ทุกคน สามารถมาหามาแลกกันได้นะครับ ไม่เหมือนกับครั้งที่แล้วนะครับ ที่จะต้องให้ไปลงดัน อเวกนะครับ ก็คือดันเขาเขาควายแหละ ดันเขาควายเลเวลสามนะครับ คือมันยากเกินไปนะครับสำหรับคนที่จะไปลงนะครับ แต่อันนี้นะครับ มัน ลงได้ง่ายๆนะครับ หาง่ายมากเลยนะครับ ก็คืออยู่ในดันที่เราสามารถไปได้นะครับ ถ้าสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีของเท่าไหร่ อย่างเช่นผมเนี่ยนะครับ ก็สำหรับอย่างที่สามนะครับ ก็จะเป็น พวก costume นะครับ costume แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะมีเข้ามาใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็นี่นะครับ นี่เข้ามาถึงก็เจอเลย นี่ครับ เป็น costume อาวุธนะครับ ก็จะสองร้อยเก้าสิบเพชรนะครับ ก็ ใครมีตังก็สามารถ มาซื้อได้นะครับ ส่วนคนไม่มีเงินก็เอา เอ็ม ไปแลกเพชรได้นะครับ แล้วก็ค่อยมาซื้อนะครับ เนี่ยแล้วก็ในส่วนของ costume เป็น costume ชุดนะครับ ก็เนี่ยครับ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ เข้ามาใหม่สามชุด แล้วก็จะมีในส่วนของ นี่เป็นหัวนะครับ ส่วนหัวนะครับโหมีหมวกหมวกฟางด้วย นี่มันคาบาวหรือวันพีซเนี่ย โอเคก็ นี่แล้วก็ปีกใหม่นะครับ แล้วมันก็จะมีอะไรนะสัตว์เลี้ยง โอเค นี่ไง อืม นี่เป็นช้างนะครับ เป็นช้างที่เข้ามาใหม่ ช้างนี่น่าจะเป็นช้างแมงมอสนะครับ โอเคก็ เออ เกือบลืมไป เขาได้ทำการปรับไอ้เจ้าส่วนในส่วนของพวก อ่า อี เอ็กซ์ พี นะครับ ก็ เดี๋ยวผมดูก่อน มันต้องดูตรงไหนวะ อ่า ตรงนี้ครับ นี่ในส่วนของ เนี่ย อี เอ็กซ์ พี ตรงเนี้ยปกติ มันจะเป็นแค่หนึ่งร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เนี่ยครับ หนึ่งร้อย มันคือมันจะบวกเพิ่มมาทั้งหมดนะครับ อย่างละหนึ่งร้อยนะครับ ก็ เราก็จะสามารถเก็บเลเวลได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ฟาร์ม เอ เอ็กซ์ พี ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ปีกได้เร็วขึ้นนะครับ ก็ น่าจะหมดแล้วครับสำหรับกิจกรรมวันนี้ส่วนไอ้เจ้ากิจกรรมกล่องเนี่ย เดี๋ยวผมจะ ไปตามล่าหาตัวอักษรแล้วก็ จะเก็บรวบรวมกล่องเอามาเปิดให้ดูนะครับว่า
Okay.
แต่ผมไม่รู้ว่า ผมจะเก็บได้กี่กล่องนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าไอตัวอักษรพวกเนี้ย มันจะหายากง่ายขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าจะให้ไปซื้อมาผมก็คงไม่ซื้อนะครับ เพราะว่า ตังค์ผมไม่มีครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบายวัยรุ่น ไปละ